สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ ก็จะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า นะจ๊ะ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะคะ มาให้รับชมหลายรายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์นะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะจ๊ะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ ก็จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะไปรับชมพระรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะโอเคนะคะสำหรับพระรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สองนะคะโอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สองนะจ๊ะต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามนะจ๊ะโอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่นะคะโอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ห้านะคะโอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ห้านะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่หกนะคะโอเคนะคะสำหรับพระรายการที่หกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่เจ็ดนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่แปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่แปดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่เก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่เก้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสามนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสี่นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบเก้านะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเก้านะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสองนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสามนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสี่นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบห้านะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามสิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสองนะคะ อืม โอ้โห ว่าไง ว่าไง ไม่เห็นมีใครโทรหาเลย อืม อืม ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสี่นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบห้านะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบสี่นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบห้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบแปดนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบแปดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบเก้านะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบเก้านะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ห้าสิบนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ห้าสิบนะคะ โอเคนะคะ ก็รับชมพระทุกรายการแล้วนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทรนะคะ จะเป็นเบอร์โทร ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะจ๊ะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ ก็จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ ฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบ อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า จ้า